สวัสดี วันนี้เราก็พบกันอีกเช่นเคยกับรายการธรรมะเดลิเวอรี่เล่าไปเรื่อย วันนี้ก็จะมาเล่าเกี่ยวกับ นักดนตรีของต่างประเทศ เป็นเรื่องเล่าของโชแปง เป็นนักสีไวโอลิน ในสมัยก่อนที่เขาเป็นนักดนตรีข้างถนนนั้น เขาก็จะมีเพื่อนผิวสี ก็คือผิวสีดำนั่นแหละ แล้วเวลาจะ เปิดหมวกเปิดวิกอะไร เขาต้องหาเลือกจับจองแย่งทำเลกัน แล้วสองคนนี้เขาโชคดีหน่อยที่ได้ทำเลทองก็คืออยู่ตรงหน้าธนาคารแห่งหนึ่งที่มีคนพลุกพล่านไปได้ ตลอดระยะเวลา สี่ห้า ปีมานี้ ทั้งสองคนก็ถือว่าทำเงินได้เยอะอยู่ แต่ในขณะนั้นโชแปงก็มีความคิดขึ้นมาว่า เขาอยากจะเก็บเงินส่วนนี้ไปร่ำเรียนทักษะดนตรีเพิ่มขึ้น เขาเลยล่ำลากับเพื่อนผิวสีไป ในระหว่างนั้นโชแปงเขาก็ไปร่ำเรียนทักษะการดนตรีเสีย แต่ตลอดที่เขาร่ำเรียนมานี่ แน่นอนเขาจะไม่มีรายได้จากการเล่นดนตรีข้างถนนอีกเลย จนระยะเวลา หลายปีผ่านไปเขาเรียนจบแล้วผ่านไปสิบปี โชแปงได้ไปหาเพื่อนเขาที่เขาเล่นดนตรีอยู่ที่เดิม เมื่อเพื่อนผิวสีเขาเห็นโชแปง เขาก็หยุดสีไวโอลิน แล้วก็ถามว่าเป็นไงบ้าง เดี๋ยวนี้ไม่ได้เจอนานเลยนะ โชแปงก็บอกว่า อืม ก็ดีอยู่ พอได้ เพื่อนผิวสีก็ถามว่าแล้วเดี๋ยวนี้ไปเล่นดนตรีที่ไหน โชแปงก็บอกว่าเล่นอยู่ใน โรงละครอยู่ที่นึง เพื่อนผิวสีก็ถาม แสดงว่าแถวหน้าโรงละครคงจะทำเงินได้เยอะ ทำเลคงจะดีมาก แล้วหลังจากนั้นโชแปงก็เดินจากไป โดยที่โชแปงไม่ได้บอกเลยว่า เขาได้กลายเป็นนักดนตรีที่โด่งดังไปแล้ว มีชื่อเสียงที่สุดไปแล้ว เรื่องนี้ให้ข้อคิดอะไรบ้าง คอมเมนต์ไว้ได้ แล้วเจอกันใหม่ อี พี